สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ คลิปนี้ครับผมจะมารีวิวหูฟังแบรนด์ใหม่ของช่องนะครับ ก็เป็นหูฟังแบบ Open ด้วยนะครับ ก็คือไม่ใช่ In-Ear ไม่ใช่ Earbuds ไม่ใช่ Bone Conduction นะครับไอแบบที่สั่นๆ ข้างๆหูเนี่ยไม่ใช่ด้วยนะ แต่เป็นหูฟังที่แปะอยู่ตรงช่องหูแบบนี้นะครับ ก็คือหูฟังรุ่น Cleer arc 3 Sport นั่นเองครับ ชื่อแบรนด์อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมแจ้งราคาก่อนเลยนะ ตัวนี้เนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง อาร์ ที บี Technology ที่ได้ส่งหูฟังมาให้ผมรีวิวในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปดูหน้าตาแล้วก็สเปคนะครับ มาทำความรู้จักแบรนด์ Cleer กันสักเล็กน้อยครับ Cleer เนี่ยก่อตั้งในปี สองพันสิบสอง นะครับ โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเสียงที่มีประสบการณ์กับแบรนด์ระดับโลกนะครับ มุ่งพัฒนาสินค้าคุณภาพสูง ที่ผสานดีไซน์ประณีตและก็ฟังก์ชันล้ำสมัย เพื่อมอบประสบการณ์การฟังที่เหนือระดับแก่ผู้ใช้งาน โอ้โห เท่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจริงอย่างที่เขาว่ามาหรือเปล่านะครับ มาดูหน้าตาแล้วก็สเปคนะครับเอ่อหูฟังรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะ มันจะเป็นสีแบบ two-tone นะครับ ก็คือดำทอง ดำแดง แล้วก็สีชมพูนะครับ ตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยเป็นสีดำแดงแบบนี้แหมสวยมากนะครับ เรามาเริ่มที่กล่องชาร์จเลยนะครับ กล่องชาร์จเนี่ยเป็นสีดำด้านขนาดใหญ่ มีหน้าจอสัมผัสอยู่ด้านบนนะครับ ได้ยินไม่ผิดครับ ที่กล่องชาร์จเนี่ยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีพอร์ตชาร์จที่เป็น ยู เอส บี-C นะครับ เปิดฝามาก็จะเจอหูฟังครับ แต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วไม่เจอ แสดงว่าหูฟังหายนะครับ แล้วก็มีปุ่มเอาไว้สำหรับรีเซ็ตกล่องชาร์จด้วยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นลักษณะหูฟังที่มีที่เกี่ยวหูเป็นยางๆนะครับ ที่เป็นผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับเอ่อปรับระยะของตัวหูฟังตรงนี้ได้ด้วย ตรงก้านเนี่ยปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อการสวมใส่ที่พอดี ด้านนอกมีโลโก้ Cleer นะครับ แล้วก็เป็นบริเวณที่เอาไว้สัมผัสสั่งการนั่นเองนะครับ มีไฟ แอล อี ดี ไว้บอกสถานะของหูฟังด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีจุด contact เอาไว้สำหรับชาร์จกับตัวหูฟังกับกล่องนะครับ แล้วก็มีบอกด้วยว่าเอ่อมีอักษรบอกด้วยว่าเป็นข้างขวาหรือข้างซ้ายนะครับ สเปคก็บอกว่าเป็นบลูทูธ ห้าจุดสี่ นะครับ driver เนี่ยใหญ่มากนะ สิบหกจุดสอง เป็น Neodymium Dynamic Driver นะครับ codec ที่เขารองรับเนี่ย โอ้โห เรียกว่าครอบจักรวาล aptX Lossless นะครับ ตัวนี้ Lossless ได้ด้วยนะ aptX Adaptive แอล แดก เอ เอ ซี แล้วก็ เอส บี ซี นะครับ ตัวนี้ยังรองรับ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็เป็น Snapdragon Sound ด้วยนะครับ ไมโครโฟนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไมโครโฟนที่มีระบบ เอ ไอ สำหรับตัดเสียงรบกวนขณะคุยโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ไม่มี เอ เอ็น ซี ไม่มี Transparency นะครับ เนื่องจากมันเป็นหูฟังแบบ Open นั่นเอง Game Mode ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ กันน้ำนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมี ยู วี ซี สำหรับฆ่าเชื้อด้วยนะ ที่ความถี่ สองร้อยเจ็ดสิบ บวกลบ สิบ นาโนเมตรนะครับ แบตเตอรี่ก็บอกว่าชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ใช้งานได้ถึง สิบ ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จเป็น ห้าสิบ ชั่วโมงครับ สาธิตใช้งานนะครับ ได้มาครั้งแรกก็ไปเสียบชาร์จไส้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เปิดฝากล่องหยิบหูฟังออกมาเข้าสู่โหมด pairing ก็จับคู่ให้เรียบร้อยนะครับ การควบคุม Play Pause นะครับ แตะข้างขวาหรือข้างซ้ายก็ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ข้ามไปไปข้างหน้า แตะขวาหรือซ้ายก็ได้ สอง ครั้งนะครับ ถอยไปเพลงก่อนหน้า แตะขวาหรือซ้ายก็ได้ สาม ครั้งจะถอยไปเพลงก่อนหน้านะครับ ต้องการจะเพิ่มเสียงนะครับ ให้แตะหูฟังข้างขวาแบบแบบสอง step แบบนี้นะ แตะ หนึ่ง ครั้งแล้วก็แตะอีกทีหนึ่งครั้งไว้นะครับ ตึ๊กตึ๊กค้างไว้แบบนี้ จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ส่วนจะส่วนลดเสียงก็ทำแบบนี้แบบเดียวกัน แต่เป็นข้างซ้ายครับ คือแตะหนึ่งทีแล้วก็แตะค้างอีกทีหนึ่งจะเป็นการลดเสียงนะครับ แต่ถ้าเกิดแตะข้างขวาหรือซ้ายนะครับ ค้างไว้นะครับ จะเป็นการ toggle เปิดปิดโหมดเอ่อ Dolby Atmos นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเข้าสู่โหมด pairing นะครับ ให้เราแตะขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ ห้า ทีติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็หูฟังก็จะเข้าสู่โหมด pairing ครับ หูฟังรุ่นนี้ครับยังสามารถใช้งานร่วมกับแอปของเขาได้ครับ คือแอป Cleer Plus นั่นเอง มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ หลักๆเลยก็คือสามารถปรับ Dolby Atmos นะครับ ปรับเปิดเปิดปิดเอ่อ Dolby Atmos ได้ มีทั้ง Music Mode แล้วก็ Movie Mode นะครับ แล้วก็แถมยังเปิดปิดตัว Head Tracking ได้ด้วย Head Tracking คือเออเวลาเราหันหัวเนี่ยเสมือนกับแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดนี้เนี่ย ถ้าเราหันหน้าไปทางทางซ้ายนะครับ เสียงก็จะเข้าหูฟังทางด้านขวามากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราหันหน้าไปทางขวา เสียงก็จะเข้าหูซ้ายมากกว่าหูขวาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีสามารถสามารถเปิดตัว Smart Sport อี คิว ด้วย เป็น อี คิว แบบปรับอัตโนมัติตามการออกกำลังกายของเรานะครับ ถ้าเราออกกำลังกายหนักๆ เพลงก็จะเร้าใจมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ออกกำลังกายเบาๆ เพลงก็จะแบบเอ่อตัวตัวเอ่อ อี คิว ก็จะปรับให้มันสอดคล้องกับการออกกำลังกายประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังมี อี คิว แบบปรับปกติด้วย คือปรับโหมด อี คิว จะเป็นแฟลตเป็นล็อกเป็นอะไรเงี้ยปรับได้หรือจะเป็น custom ก็ได้นะครับ เพิ่มเบสเพิ่มแหลมตามย่านความถี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัว motion control นะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งการแบบ gesture ได้ก็คือเอ่อผงกหัว สอง ทีรับสาย ส่ายหัว สอง ทีไม่รับสายประมาณนี้นะครับ แล้วก็หูฟังตัวนี้สามารถเปิดโหมดการสั่งการด้วยเสียงได้นะ ก็คือเป็นหูฟังแบบ เอ ไอ ตัวแรกของโลกเลยแหละ คือสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ Play Music Pause Music อะไรเงี้ย ผู้สั่งการด้วยเสียงได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมี setting เพิ่มเติมนะ ก็คือเอ่อรูปเฟืองที่มุมขวาบนเนี่ย คลิกเข้าไปเนี่ยผมจะเล่าแบบคร่าวๆนะ ก็คือจะมีตัว Touchpad Control ก็คือไอ้ตัวที่ว่าแตะ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งเนี่ย จะให้เป็นอะไรเนี่ยไป set up เพิ่มเติมตรงนี้ได้ แล้วก็ยังมีโหมด เอ วี ซี คือ Auto Volume Control นะคือปรับเสียงเพลง ให้ดังตามสภาพแวดล้อมนะครับ ก็คือปกติเนี่ยไอ้หูฟังแบบ Open เนี่ย เวลาเราไปอยู่สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเราจะได้ยินเสียงสภาพแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ เพราะตัวหูฟังเนี่ยมันไม่ได้อุดหูเรานะถ้าเกิดว่าสิ่งสิ่งแวดล้อมดังเนี่ย ตัวหูฟังก็จะปรับเสียงดังตามด้วย เพื่อให้เราได้ยินเสียงเพลงนั่นเองครับ ยังมีตัว Charging Case Setting อีกเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นสามารถเปลี่ยน wallpaper ได้นะครับได้ยินไม่ผิด เนื่องจากว่าตัวคัสตัว Charging Case เราอะไอตัวกล่องชาร์จเราอะมันจะมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ด้านบนนะครับ เราสามารถเปลี่ยน wallpaper ตรงนี้ได้ด้วยครับ สาธิตการใช้งานเคสครับผมเริ่มที่หยิบหูฟังออกจากกล่องเลยนะครับ ก็คือหูฟังข้างขวาเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้าย หูฟังข้างซ้ายจะอยู่ฝั่งขวานะครับ อันนี้ย้อนความรู้สึกเล็กน้อยนะครับ หยิบออกจากกล่องสมมุติว่าตอนนี้เราสวมหูฟังอยู่ ฟังเพลงอยู่นะครับ แล้วเราต้องการจะควบคุมนะครับอันดับแรกเนี่ยต้องปลดล็อกหน้าจอก่อน อันนี้อยู่หน้าจอล็อกอยู่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้นะครับ ก็คือปลดล็อกก็คือสไวป์เหมือนมือถือเลยนะครับ อันนี้อ่ะเมนูแรก สามารถควบคุมเพลงผ่านตัวเคสได้ครับ Play Pause ได้ ข้ามเพลงไปข้างหน้าได้ ถอยเพลงก่อนหน้าได้นะครับ ประมาณนี้ อ่า ต่อไปครับ เปิดปิดตัว Dolby Atmos นะครับ ได้ที่ตรงนี้นะฮะ จะเปิดตัว Head Tracking ตรงนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนโหมดก็ได้ อันนี้เป็นโหมด Movie อยู่นะ เปลี่ยนเป็นโหมดเอ่อ Music ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเปลี่ยน อี คิว ตรงนี้ได้เลย เลือก อี คิว ที่เราชอบตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปอันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัว Hearing Care ด้วย ถ้าเปิด Hearing Care เนี่ย จะจำกัดความดังนะครับ ไม่ให้เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล เพื่อถนอมหูของเรานะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือการนับก้าวครับ หูฟังตรงนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์สำหรับนับก้าวได้นะครับ สมมุติสวมหูฟังออกกำลังกาย อยากรู้ว่านับก้าวเท่าไหร่ เช็คดูได้นะครับ คร่าวๆ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือตัว Screen Timeout ครับ ก็คือตัวหน้าจอของเคสเนี่ยจะให้มันติดนานกี่วิ เซตตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปตรงนี้คือตัวตั้งเวลานะครับ สมมุติว่าเราออกกำลังกายเนี่ย เอ่อ session นี้อยากสักสามนาทีครับ ผมก็ตั้งไว้สามนาที กดเซตปุ๊บ มันก็จะนับเวลาถอยหลังนะครับ เมื่อครบสามนาทีเคสก็จะส่งเสียงดังเตือนเรา เออ ครบสามนาทีแล้ว ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ Find My Earbud สมมติผมทำหูฟังหายไป ข้างขวาเนี่ยทำหายนะครับ กดส่งเสียงได้ เอ๊ะ หูฟังอยู่ไหนหาไม่เจอนะครับ มันจะส่งเสียง หูฟังต้องอยู่ในรัศมีของบลูทูธนะครับ เนี่ย เสียงหูฟังก็จะดังขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างจะดังพอสมควรนะ เรียกว่ามันจะดังขึ้นเรื่อยๆจน จนดังมากเลยทีเดียวแหละนะครับ เราจะได้ยินแน่นอน อ่า ประมาณนี้ ดังอยู่ เมื่อเราเจอหูฟังแล้วก็กดปิด ปิดเสียงไปนะครับ ถัดมาเนี้ยสามารถควบคุมกล้องผ่านเคสชาร์จได้นะครับ ไม่น่าเชื่อ แต่อันดับแรกเราต้องเข้าตัวแอปมือถือก่อน แอป Cleer Clear Plus ก่อนนะครับ จากนั้นไปที่เฟืองด้านบนตรงนี้นะครับ ไปที่เมนูด้านล่างครับ Photographing นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอกล้องแล้วเนี่ยสมมติผมจะกดถ่ายรูปนะครับ เนี่ยผมปุ่มชัตเตอร์นะ กดปุ๊บ ก็จะถ่ายรูปนะครับ สังเกตขึ้นนะขึ้นข้อความว่าเซฟภาพไปที่ตัวอัลบั้มของกล้องแล้วไอ้ของมือถือแล้ว ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่สามารถควบคุมกล้องมือถือผ่านเคสหูฟังได้แล้ว <laughs> นะครับ ถัดมาครับตรงนี้ปรับความสว่างของหน้าจอเคส อ่า ถัดไปอีกตรงนี้ก็จะเป็น wallpaper นะครับ เราสามารถเปลี่ยน wallpaper ได้ อ่า wallpaper ของเคสเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับ ไปสามารถเพิ่มเติม wallpaper ได้ผ่านแอปอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาตรงนี้เนี่ยเราสามารถ restart หูฟังหรือว่าปิดหูฟังหรือ reset charging case ได้ตัว charging case เนี่ยหากใช้งานแล้วมีเกิดอาการรวนอะไรเงี้ยนะครับ สามารถ reset ตัว charging case นี้ได้นะครับ ตรงเมนูนี้นั่นเอง ถัดมาครับ ก็จะเป็น setup เพิ่มเติมของตัวหูฟังครับ อย่างเช่นเรา reset หูฟังได้ หูฟังเอ๋อ reset ได้นะครับ pairing mode กดปุ๊บหูฟังก็จะเข้าสู่โหมด pairing ครับก็ไปจับคู่กับอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งได้ครับ หูฟังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ สอง อุปกรณ์นั่นเองนะครับ หรือจะเป็น earbud sync ตรงนี้ก็คือ sync หูซ้ายหูขวากับเคสชาร์จให้ sync เข้าด้วยกันนะครับ ประมาณนั้น ต่อไปก็คือเป็นหน้าสุดท้ายแล้ว ตรงนี้ก็จะบอกตัวเวอร์ชันของตัวเฟิร์มแวร์ของตัวเคสชาร์จว่าเป็นเวอร์ชันไหนอยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราสมมติฟังเพลงจบปุ๊บนะครับ ไม่ต้องการจะใช้งานหูฟังแล้ว เก็บหูฟังใส่กล่องนะครับ อย่าลืมหูขวา เก็บฝั่งซ้ายนะครับ หูซ้ายเก็บอยู่ที่ฝั่งขวาของตัวเคสชาร์จนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาปุ๊บนะครับ ตัวเคสเนี่ยก็จะปล่อยแสง ยู วี ซี ฆ่าเชื้อหูฟังเราครับ สักพักหนึ่งครับผม เท่านี้ครับ เป็นการสาธิตการใช้งานเคสคร่าวๆครับ มารีวิวเรื่องเสียงนะครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้หูเทพอัดเสียงมานะ แต่ว่าเนื่องจากหูตัวนี้เป็นหู open เนี่ย ผมลองใช้หูเทพอัดแล้วแหละ ปรากฏว่าเสียงเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ที่เราได้ยินเลย คือคือเรียกว่าอะไร อัดด้วยหูเทพมาแล้วเสียงมันไม่ใกล้เคียงกับที่เราฟังจากหูเราอะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะอาศัยการเล่าประสบการณ์ให้ฟังอย่างเดียวเลยนะครับ เอาอันดับแรกคือเสียงเบสกันเลยนะ เบสตัวนี้ถือว่าดีเลยแหละนะครับสำหรับหูฟังประเภทนี้เนี่ย ปกติเนี่ยหูฟังประเภทนี้เนี่ยเบสจะไม่ค่อยตึบเท่าไหร่ เพราะว่าตัว driver เนี่ยมันอยู่ห่างจากหูเรานะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามีเบสที่แบบตึบกำลังดีอ่ะ คือฟังสนุกพอใช้ได้นะครับ แต่จะหวังให้เบสมันตุ้มตุ้มเหมือนพวกหู in-ear หรือหู earbud เนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับ เรียกว่าหูเป็นหูฟังแบบเบสธรรมชาติแล้วกันนะครับ เสียงกลางนะครับ พวกเสียงร้องเสียงกลองเสียงกีตาร์เนี่ยเรียกว่าชัดเจนไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับ ส่วนเสียงแหลมเนี่ยใสเคลียร์เป็นประกายเป็นธรรมชาติ ผมค่อนข้างชอบเสียงแหลมของตัวหูฟังตัวนี้มากนะครับ แล้วก็มิติแยกแยะเสียงดนตรีต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ soundstage โปร่งโล่งเป็นธรรมชาติไม่อึดอัดตาม character ของหูฟังประเภทแบบ open แบบนี้อยู่แล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยเป็นหูฟังประเภท open ที่เสียงดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเสียงเบสตัวนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ พูดถึง latency กันบ้างครับ คือความหน่วงของเสียงเมื่อเทียบกับภาพนะครับ คือเสียงหน่วงเยอะแค่ไหน เวลาไปเล่นเกมไปดูหนังประมาณนี้ครับ ผมไปทดสอบมา สอง แบบหลักๆ เลยคือเอาไปเล่นเกมก็คือทดสอบกับเกม พับ จี กับเอาไปดู YouTube นะครับ ตัวนี้ย้ำไม่มี game mode นะครับอ่ะผมไปทดสอบกับ พับ จี นะ วัด latency เฉลี่ยมาได้ที่ สามร้อยยี่สิบ millisecond นะครับ ก็คือเกินเกณฑ์ไปนิดนึง เกณฑ์คือไม่ควรเกิน สามร้อย นะครับ ถ้าเกิน สามร้อย เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน delay นะครับ ตัวนี้ สามร้อยยี่สิบ อ่ะไป test กับ YouTube นะครับ วัดมาได้ สิบเจ็ด millisecond ก็ถือว่า YouTube เนี่ยปกติมันจะมีการ compensate อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ compensate ได้โอเคเลย เหลือ สิบเจ็ด millisecond นะครับ เอาไปใช้งานจริงเป็นไงนะครับ เล่นเกมเนี่ย ก็คือถ้าเกิดไม่ไม่ได้นั่งจับผิดอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้สึก delay นะ คือเล่นเกมได้แบบชิวๆ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไปดู YouTube ไม่ delay นะครับ ไปดู Netflix Disney Plus ก็ไม่ delay เช่นเดียวกันครับ
หนึ่งทีมนะคะจะมีอยู่ สาม คนด้วยกัน
พวกเขาจริงๆแล้วเขามีประสบการณ์มาเยอะนะครับ
เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับ คือเสียงที่มาจากไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ครับ Cleer arc 3 Sport นะครับ ในที่เงียบครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ต่อไปไปทดสอบเสียงไมค์ใน noise แบบต่างๆกันบ้างครับ noise แรกครับ Street Noise ครับ noise ริมถนนครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ noise ที่สองครับ Sky Train ครับ บนรถไฟฟ้าครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ noise ต่อมาครับ Airplane ครับ บนเครื่องบินครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบครับ noise สุดท้ายครับ shopping mall ครับ ในห้างสรรพสินค้าครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ มาสรุปผลทดสอบไมค์เมื่อสักครู่นะครับ ในที่เงียบเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือได้ยินเสียงของผมเนี่ยชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำ มีน้ำมีนวลประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับ แต่พอเราไปใช้ใน noise แบบต่างๆเนี่ยก็ตัด noise ได้พอสมควรนะ เสียง noise จางลงพอสมควรเลย แล้วก็เสียงพูดของผมก็ drop ไปประมาณนึงเหมือนกันนะ แต่ว่าถือว่ายังสื่อสารรู้เรื่องอยู่นะ ยังฟังได้ยินฟังรู้เรื่องอยู่ว่าพูดอะไรนะครับ แต่ไม่ได้ชัดถ้อยชัดคำเหมือนตอนที่อยู่ในที่เงียบนะครับ โดยรวมเลยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยครับไมค์ พูดถึงประสบการณ์การใช้งานทั่วไปกันบ้างครับ อันดับแรกที่ผมจะพูดถึงคือวัสดุนะครับ ผมชอบวัสดุทั้งหมด ทั้งเคสทั้งหูฟัง ดูดีดูพรีเมียมสมราคานะครับ แล้วก็ชอบที่มี ยู วี ซี ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ ก็คือหูฟังประเภทสปอร์ตแบบนี้ก็คือตามชื่อเราไปเล่นกีฬามาเหนื่อยๆเปียกเหงื่อเช็ด เช็ดหูฟังให้แห้งแล้วก็เก็บใส่กล่องพอปิดฝาปุ๊บ ยู วี ฆ่าเชื้อเลย เอออย่างนี้ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานสำหรับเล่นกีฬาครับ ตู้หูฟังเวลาใส่กลับเข้าไปในเคสเนี่ยมันจะสลับข้างกันนะครับ คือหูขวาเนี่ยมันจะเก็บอยู่ฝั่งซ้าย หูซ้ายเนี่ยจะเก็บอยู่ฝั่งขวา ตอนแรกๆก็จะแบบสับสนนะ เราจะชินไง หยิบฝั่งขวาก็ใส่หูขวาเลย พอหยิบใส่ปุ๊บ เอ๊ะ มันใส่ไม่ได้ เพราะมันสลับตำแหน่งกัน ก็ต้องแบบเอามือขวาไปหยิบฝั่งซ้าย มาใส่หูขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็แรกๆก็จะงงๆนะครับ แต่พอใช้ๆไปสักพักก็ปรับตัวได้ครับ การสั่งการด้วยเสียงเนี่ยใช้งานได้ดีนะ ตอนที่ไปออกกำลังกายนะ บางทีเราไปวิ่งหรือว่าไปออกกำลังกายบางอย่างที่เราต้องใช้มืออ่ะ แล้วเราไม่สะดวกที่เราจะต้องมาแตะหูฟังเนี่ย ก็ สั่งคำสั่งด้วยเสียงไปเลย อันนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็เวลาพูดเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีใครได้ยินเท่าไหร่อ่าอันนี้อันนี้ make sense แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ในออฟฟิศหรือในที่เงียบเนี่ยอาจจะดูแหม่งๆนิดนึงนะ นั่งทำงานอยู่ดีก็ next song อะไรประมาณนี้นะครับ การสวมใส่ก็ถือว่าสวมใส่ได้สบายประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมใส่ประมาณสักครึ่งวันก็จะเริ่มล้าหูแล้วครับ แบตเตอรี่นะครับก็บอกว่าสเปคเนี่ยใช้งานได้ สิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ผมไปทดสอบมาเนี่ยเปิดเพลงดังประมาณนึงนะ ได้ แปด ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าเออแบตอึดพอใช้ได้ครับ สรุปนะครับใครกำลังมองหาหูฟังไว้ใส่ออกกำลังกายไว้ใส่ระหว่างวัน ไม่อยากได้แบบที่ยัดรูหูมันอึดอัดหูนะครับ อยากได้แบบที่สามารถได้ยินเสียงรอบตัวไปได้ด้วย ต้องการหูฟังที่เสียงดีและยังมีเสียงเบสให้ฟังสนุก ฟังเพลงดูหนังเล่นเกมได้อรรถรสตัวนี้มี Dolby Atmos แบบ Head Tracking ด้วยนะครับเพื่อความสมจริง อยากได้หูฟังฟีเจอร์ล้ำๆครับ สั่งงานผ่านเคสแบบสัมผัสได้ สั่งการด้วยเสียงได้ เปิดใจลอง Cleer arc ทรี Sport ดูได้ครับ ก็ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครชอบสไตล์การรีวิวแบบผมที่ไปทดลองใช้กันจริง แล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นก็ผมมีปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิปครับเลี้ยงกาแฟผมได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ